เอานะครับสวัสดีครับผมกับพวกผม newzkung กับการ review เกม Phoenix Wright Ace Attorney part ที่ 17 หรือว่า episode ที่ 3 part ที่ 3 นะครับ ก็ เราจะไปที่นั่นอะที่ studio 1 กันเลย ต้องค่อยๆเหยียบทีนิดทีนิดนะเนี่ย มองหน้าฉันทำไม ฉันไม่สนใจนายหรอกนะจ๊ะ จะไปเอาไซ studio 1 นะจ๊ะ แล้วไง ขวางทาง บังอีกอะ XMI XME ก็ได้อะ ไป เข้าไป ทางเข้า studio 1 นะจ๊ะ นี่มันที่ที่แจ็คแฮมเมอร์ โรสเป็นศพตรงนี้ ไปกันเถอะ นี่ ฉันหวังว่า ID card ที่ได้มาจากที่ยืมมาจากห้องหนึ่งตัวจะทำงานได้นะจ๊ะ ติ๊ด เปิดแล้ว เยี่ยม เราไปกันเถอะ เธอดูมีความสุขที่ได้เห็นที่ได้ไปดูที่เกิดเหตุนะจ๊ะเนี่ย ฆาตกรรมนะจ๊ะเนี่ย ได้ move แล้ว Inside Studio 1โอเค เข้าไปเลย โอ้โห1 2 3คืออะไร โอเค Studio 1อาจจะ มีอะไรเหรอ ทำไมจู่ก็เงียบไปล่ะ มันทำให้นายรู้สึก shiver หรือเปล่านิกจะ shiver คืออะไร shiver สัตว์ทำให้นายกลัวหรือเปล่านิกเนี่ย ไอเทปสีขาวๆนั่นน่ะมันดูเหมือนจริงมากเลย ก็ที่ที่ เขาตายอยู่ตรงนี้ไง และสตีลซามูไรเป็นคนฆ่าเขา ฆาตกรใช้ ของซามูไรฟังดู เหมือนจริงนะสำหรับฉันนะ อ่ะนะโอเคแล้วเราดูว่าที่นี่มีอะไรมีของอะไรบ้าง อะไรก่อนนี่ไป บันไดก่อนนะนั่นสิบันไดอ่ะ บันไดบันได <laughs> แล้วมันแตกต่างจากบันไดทั่วไปยังไงอ่ะ นายตัดสินสิ่งของจากรูปลักษณ์ภายนอกจ้านิกจ๋า ใช่ขอโทษนะ Let's go out there นะกล้อง ว้าวนั่นสิมีกล้องด้วยอ่ะ มันคงราคาแพงมากเลยแน่ๆเลยใช่อันอย่าจับมันนะ โอ้หนักมากด้วยอ่ะจับไปแล้วเหรอ เฮ้ยนายอย่าจับมันนะใครเอาผู้หญิงอ่ะเฮ้ยนายอย่าจับมันนะ ขอโทษที เพื่อคู่หูฉันมันค่อนข้างที่จะก็อย่างที่เห็นนั่นแหละ อันนี้เห็นเหรอ ไม่นะฉันไม่รู้ นี่ไง เธอเป็นใครเหรอ ใครฉันเป็นใครเหรอเพนนีฉันเป็น assistant ที่นี่ลืมคำแปล พนักงานที่นี่ assist ผู้ช่วยเหลือที่นี่นะ มันแปลว่าอะไรวะเดี๋ยว ผู้ช่วยเป็นผู้ช่วยที่นี่ผู้ช่วยผู้กำกับมั้ง น่าใช่ เป็นคนตรวจพรูฟแล้วก็ เตรียมอุปกรณ์ต่างๆเครื่องที่ฉากต่างๆแล้วก็สั่ง อะไรต่างๆนานาเป็นผู้ช่วยผู้กำกับอ่ะ เราเป็นนักสืบที่เป็นนักสืบเป็นทนายความที่คุณมิวพาวเวอร์จ้างมาแล้วจ้ะ โอ้ ในพวก WP เหรอ WP คืออะไร อ๋อ V Power ใช่ไหม WP ฉันเข้าใจแล้ว อันนี้ ฉันไม่อยากจะรบกวนพวกนายนะตรงนะแต่ว่า ทำในสิ่งที่นายทำกับ WP ได้นะให้ได้ พยายามช่วยเขาให้ได้นะโอเคไหม He never heard a fire เขาไม่ทำอย่างนี้หรอกนะเขาไม่คิดว่าเขาบริสุทธิ์นะ ไม่ต้องห่วงไปพวกเราจัดการเอง อ่านะเพนนี่อ่ะชื่อเพนนี่ มีข้อมูลปะ เพนนี่18 ปีแก่กว่า มายานิดนึงเพนนี่นิโคลส์ ผู้ช่วยผู้กำกับที่ กับกบอสตูดิโอ ทำการพูดแล้วก็ติดตั้งสิ่งของต่างๆเป็นหลักโอเค save ก่อนนะ นี่มันโหลดดีวะ <laughs> เกือบไปละ เราคุยกัน วันนี้เกิดคดีฆาตกรรมขึ้น บอกนะว่าวันนี้เกิดคดีฆาตกรรมขึ้นมีอะไรเกิดขึ้นบ้างอ่ะได้เลย ฉันอยู่ที่วันนั้นด้วยตลอดทั้งวันเลย ฉันเป็น ผู้ช่วยในวันนั้นอ่ะ เข้าใจปะ มีผู้ช่วยคนเดียวเหรอคนเดียวเหรอ ใช่ก็ สตูดิโอนี้มัน ไม่ค่อยมีตังค์เท่าไหร่ <laughs> เมื่อวานนี้ <coughs> เราได้ซ้อมบทละครกัน action กัน เข้าใจละ โอเคซ้อมบทละคร ที่นี่เหรอ เพนนี่อ่ะ ในตอนเช้าพวกเราได้ซ้อมบทละคร action ที่ ในโซนของพนักงานเอา employee WP กับ Hammer อยู่ด้วยกันที่นั่น ในที่ employee ในส่วนของพนักงานอ่ะ มีห้องแต่งตัวของ power ใช่ไหมล่ะ ใช่ ที่นั่นแหละ อันนี้คือ <laughs> มันดูแปลกๆ WP นี่คือ WP นี่คือHammer นี่คือ Penny และนี่คือใครอ่ะผู้กำกับเหรอ หลังจากที่กินข้าวมื้อเที่ยงกันอ่ะ คุณแฮมเมอร์ไปที่ studio 1ฉันก็เห็นคุณ WP เข้าไปในห้องแต่งตัวของเขา แต่ไม่รู้ว่า เกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้นนะ มี power รู้หรือเปล่าว่าคุณ power นอนหลับอยู่ที่ห้องนั้นอ่ะ ไม่ ฉันไม่ได้ไปที่นั่น I has แม้ นอกจากว่าจะมี ข้อความถึงเขานะจ๊ะ ใช่คำว่ามันเป็นที่ส่วนตัวสำหรับเขาน่ะ แล้วเธอคิดว่าฉันเป็นผู้หญิงไงถ้าเกิดฉันไม่เข้าไปที่นั่นน่ะ ที่ยังไงล่ะโอ้ไม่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 ใช่หมายความว่าฉันรู้ว่าเธอเป็นคนดีอ่ะขอโทษทีนะ So much for getting <laughs> มันหาข้อมูลเกี่ยวกับ <laughs> ว่า power ไม่อยู่ในที่เกิดเหตุนี้ยากจังเลยนะ เอาไงดีอันนี้เราไม่เจออะไรเลยอ่ะ ถ้าเกิด WP เป็นคนเดียวที่มาที่นี่แต่ก่อนนะ เขาก็เป็นฆาตกรสินะ มีแม้แต่รูปเขาด้วยอ่ะ ขอโทษนะ ฉันรู้ว่าพวกเธอยุ่งอยู่อ่ะ ก็ไม่ยุ่งไม่เชิงนะจริงๆแล้ว มีบางอย่างที่ฉันสงสัยอ่ะฮะ อ่าฮ่า เนี่ยที่ฉันกำลังหาอยู่หลักฐานเนี่ยเอาเลย ก็ ฉันไม่รู้ ไม่ค่อยเข้าใจนะแต่ว่า วันนั้นอ่ะ ตอนที่หลังจากตอนบ่ายๆอ่ะฉันรู้สึกมันมีใครบางคนอยู่ที่นั่นด้วย อยู่ที่นี่ด้วยรู้สึกเหรอ ใช่ สักพักหนึ่งแล้วล่ะ มีพนักงานคนอื่นอ่ะ ในสตูดิโอเนี้ยอีกทีนะเอ้ย เป็นพนักงานคนอื่นในสตูดิโอเหรอ ไม่ คิดว่างั้นนะ The only thing we had scheduled was action สิ่งที่พวกเรามีแค่ ตารางงาน เกี่ยวกับการแอคชั่น เอ้ยฉากแอคชั่นที่มันเลื่อนไปอ่ะ วันนั้นอ่ะฉันเป็นคนเดียวที่เป็นผู้ช่วย ฉันรู้สึกว่ามีใครบางคนอยู่ข้างนอกอ่ะ จริงเหรอ เดี๋ยวก่อนนะถ้ามีใครบางคน มาที่นี่ ทำไม ยามคนนั้นจำ ยามคนนั้นจำไม่ได้ล่ะ ใช่นึกว่าถูก <coughs> ฉันขอโทษนะฉันไม่มีข้อมูลนอกจากนี้หรอกนะ ไม่เป็นไรขอบคุณมาก ฉันช่วยได้เยอะเลยอ่ะ ไปดูกล้องของผู้หญิงคนนั้นกันดีกว่า รู้สึกถึงใครบางคน เธอรู้สึกว่ามีใครบางคนที่ไม่ใช่ คนงานในที่นี้ใช่ไหมล่ะใช่คิดว่างั้นนะ คิดว่างั้นเหรอ มันเป็นหลักฐานมันเป็นคำให้การในพยานไม่ได้หรอนะ ในที่ในคำให้การในชั้นศาลไม่ได้หรอนะนิก แล้วเรื่องกล้องของผู้หญิงคนนั้นล่ะ ของยามล่ะ ถ้ามีใครบางคนเข้ามาที่นี่ก็เธอต้องเห็นมันแน่ๆ ขอตรวจสอบก่อนนะ <coughs> ไหนมีอะไรไหม ว้าวดูกล้องนี้สิ แพงแน่ๆเลยโอเคไปแล้วเดี๋ยวจับมันเลย เดี๋ยวไม่ ที่นั่ง เฮ้ดูนั่นสิ มีเก้าอี้พ่วงกับด้วยอ่ะ อยากนั่งมันสักครั้งหนึ่งอ่ะ เฮ้นิก ดูนี่สิ ไอ้กระดาษสีขาวดำนี่มันที่ไว้ตัดฟิล์มก่อนที่เริ่มใช่ไหม อันนี้สิ megaphone ของจริงอ่ะไอ้โทรโข่งของจริงอ่ะ พร้อมยังนิก พร้อมยังนิก action แยนนี่มันรู้สึกมีปัญหาว่าดิฉันขี้อีเนี่ย นี่มาช่วยกูไหมเนี่ย นี่อะไร เอาไว้สำหรับสะท้อนแสงเป็นแผ่น reflect อ่ะ เป็นเอาไว้สะท้อนให้มีแสงสว่างมากขึ้นอ่ะจ๊ะ ผู้ช่วยเป็นคนถือระหว่างที่เกิดที่ถ่ายทำอ่ะฮะ อะไรนะ ทำอย่างนี้ด้วยเหรอ แสงก็ดีนะแต่ว่า ฉันอยากงานนี้ก็ดีนะแต่ฉันอยากเป็นผู้กำกับมากกว่าหรือบางทีฉันอยากจะเป็นสติลซามูไรมากกว่านะ เอาจริงดิ ว้าวดูนี่สิไม่เอาไม่ได้ดูกล้องอย่าดูรูปภาพ ดูที่รูปภาพหลังเวทีนี้สิ เป็นฉากของสตีลซามูไรอ่ะ ใช่ รูปภาพภูเขานิโอฟูจิยามะ เอ๊ะ สตีลซามูไรมันเกี่ยว โตเกียวไม่ใช่เหรอแล้ว ภูเขาฟูจิมาจากไหนเนี่ย ไม่ใช่โตเกียวที่ไหนนี้นีโอด้วย โอ้ใช่ นีโอคือใหม่ โอเคอันนะ เอาลายที่แจ็คได้ตรงนี้มีเทปอยู่ ร่างกายของเขา ถูกพบในสภาพของ Evil Musketeer คิดว่าทำไมถึงไม่เหตุผลว่าทำไม มันถึงรูปร่างของเขาถึงดูเหมือนกับ หมวกกันน็อกอ่ะ มันก็ใส่ชุดทหารเลยวันเนี้ย <coughs> ตลกจังเลยวะฉัน expect upstairs แบบบูท ฉันคิดว่า รอยของน่าจะมีหลงเหลือเลือดติดอยู่หรือไงสักอย่าง แล้วโดยเฉพาะเสื้อผ้าต้องมีเลือดติดอยู่เยอะเยอะแน่ๆเลย มันก็ไปหายามกันนะ จะได้รูปอ่ะเนี่ยไอ้เจะนั่นแหละจะได้รูปป่าวะ เริ่มเหนื่อยแล้ว ฮัลโหล วันนี้ช่างยาวไกลเกิน อะไรอ่ะอยู่ที่นี่อีกแล้วเนี่ย เฮ้ย ทำไมทำหน้างั้นอ่ะ อย่าคิดว่าฉันเป็นผียังไง ขอดูกล้องได้ไหมจ๊ะ คำพูดของ ผู้ช่วยผู้กำกับ ฮะมีคนเห็นพูด I saw that อะไรอ่ะฉันเห็นหน้าตาแนนน่าสงสัยยังไงไม่รู้อ่ะ จะถามเกี่ยวกับเรื่องเมื่อวานอีกครั้งหนึ่งอ่ะ เธอมาที่นี่ตอนบ่ายโมงใช่ไหม แล้วเธอก็พบว่าคุณแฮมเมอร์ตายตอนบ่าย 2:30ใช่ไหม มั่นใจเหรอว่าเพราะว่าเป็นคนเดียวที่ผ่านทางนั้นไปอ่ะ มั่นใจสิ มันเกี่ยวอะไรกับไอ้รูปปั้นนั่นปะวะ มีคนซ่อนอยู่ในรูปปั้นก่อนมาก่อนเวลาบ่ายโมงเปล่าวะ แต่พวกเรามีพยาน ที่บอกว่ามีใครบางคนอยู่ข้างนอกในวันนั้นนะ ฮะ มั่นใจเหรอว่าเธอเห็นทุกคนตลอดเวลา อาจจะ คุณขา ใครเหรอ ใครบอกงั้นล่ะใครกล้าตั้งคำถามกับฉันล่ะ บอกฉันมาสิเร็วๆสิไอหัวแหลม ใครคนบอกเรื่องนี้เหรอว่าฉันทำงานแย่ขนาดนี้เลยหรือไงฮะ พวกเราใครบอกว่าผู้ช่วยผู้กำกับเห็นมันที่ studio 1 เธอเหรอ เธอไม่ใช่พนักงานเต็มเวลาแล้วจ๊ะ มันพูดเร็วแล้ว อาจจะ เธอไปละไปไหนอะ นิก นี่โอกาสดีที่เราจะได้ ดูสิ่งที่เธอไม่ให้ดูเมื่อกี้เนี่ย ไปไหนงงเลยอ๋อมันไปหาใช่ไหมมันต้องไปหา แน่ๆเลยอะชัวร์เลย เสียงนกด้วย คอมพิวเตอร์ที่มีกล้องวงจรปิดจับตาอยู่มิก เรามาดูรูปภาพของ power กันดีกว่านะจ๊ะได้ที่try ไม่ try ก็บ้าไม่ต้อง try ไม่ต้องดูใช้เป็นใช่ไหมโอเคลองเลยดีกว่า หรือบอกว่ามันทำงานไงนี่เว้นกรรมแหละ ฉันต้องใส่รหัสบางอย่าง ฮะ เอาล่ะ เริ่มต้นฉันใส่ตัวเลขบางอย่างเริ่มต้นได้ฉันต้องใส่วันที่เกิดคดีฆาตกรรม กล้องเปิดตอน บ่ายโมงเช้าเอ้ยบ่ายโมงเหรอ นี่เป็นตอนที่ ยามผู้หญิงคนนั้นอ่ะมาที่สถานีที่นี่ใช่ไหม รหัส เฮ้ยรหัสอะไรวะลืมจำอันนี้ปะ เอาล่ะตายไปอาจจะ เฮ้ เนี่ยใช่เลย307อ่ะ เฮ้ได้รูปภาพมาแล้วล่ะวันนั้นอ่ะ เดี๋ยวจะเป็นรูปอะไร นั่น นั่น ฮะ นี่มันรูปภาพของมีพาวเวอร์นี่นะ เขาเป็นคนเดียวที่ใส่สูทนี้ตลอดเวลา นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมเขาถึง ผู้หญิงคนนั้นถึงคิดว่านั่นเป็นเขาอ่ะ ฉันไม่คิดว่านักสืบจะมีความสุขที่ได้เห็นว่ารูปนี้เป็นหลักฐานได้นะ ฮะ บางอย่างออกมาอีกอันนึงอ่ะฮะ15 ตุลาคมบ่าย 2 โมงรูปภาพที่2ฮะ เขาว่าไงอ่ะ บางทีอาจจะมีรูปภาพอีก รูปอื่นนะ ไม่นะมันมีรูปภาพเดียวนะฮะ ทำไมมันมี2รูปอ่ะ เหมือนเขาว่าไงมีใครลบรูปไปเหรอฮะ power photo ad มีรูปภาพของ power มา เฮ้เฮ้นิก เราใช้รูปนั้นเป็นหลักฐานได้ไหมล่ะ ได้เลย เราจะปล่อยพี่คนนั้นไว้ที่นี่แล้วกันนะได้เราจะปล่อยเธอไว้ที่นี่ เฮ้ย เอาล่ะนี่สิ่งที่ฉันพูดนะยังก็ตาม Show her this photo and ไปเอารูปให้เธอดูดีกว่าแล้วบอกว่า ให้เธอฟังว่า แล้วบอกว่าเธอคิดยังไงกับรูปนี้ให้เดี๋ยวก่อนนะ อย่าดีกว่าทำไมอ่ะ ฉันไม่คิดว่ามันจะดีที่เอารูปนี้ให้กับศัตรูอ่ะ เร็ววันอันนี้ นิกไหนฉลาดกว่าที่ฉันคิดนะเนี่ย ทำไมเหรอก็เพราะนายจะเป็น <laughs> เป็นผู้ร้ายเลยไงเฮ้ยทำไมฉันต้องเป็นผู้ร้ายด้วย เฮ้ยเอาน่า เราเล่นน่า แล้ววันนี้โอเคยังเรียบร้อยยัง ฉันคิดว่ารูปนี้มันเป็นสิ่งที่เราต้องการในชั้นศาลนะจ๊ะ อย่างก็ตาม It would be better if we had some idea ถ้าคงดีกว่านี้ถ้าเกิดเรารู้ว่าใครเป็นฆาตกรอ่ะ บางทีอาจจะเป็น ยามคนนั้นก็ได้นะ แต่ก็อาจจะไม่ใช่ก็ได้นะ To be continue ตามตอนต่อไป save ก่อน เฮ้ยนี่ก็ต้องต่อ part นี้แหละ ไม่ part หน้า part นี้แหละ มา save yes จะใช่บอกว่าเนี่ย ถูกกล้องบอกว่า ถูกกล้องใช่ปะ ถูกกล้องใช่ปะ ผิดนี่หน้าแตกมากเลย18 ตุลาคม 10 โมงเช้า ศาลชั้นห้อง 4ขึ้นศาลไวจังเลยสู้กับเอ็ดเวิร์ดอีกแล้วเวรกรรม เอาล่ะศาลจะพิพากษาคดีของคุณวิวพาวเวอร์นะจ๊ะ ฝ่ายอัยการพร้อมแล้วจ้ะ ฝ่ายทนายก็พร้อมแล้วจ้ะเอาล่ะดีมากคุณเอ็ดเวิร์ด เธอเริ่มต้นเปิดได้เลยจ้ะ อัยการจะให้ดูว่า มีข้อมูลเกี่ยวกับว่า ตอนบ่าย 2:30 15 ตุลาคมนะครับ ก็คุณวิลพาวเวอร์ ที่เป็นลูกความเป็นจำเลย ฆ่านักแสดงแจ็คแฮมเมอร์ที่ studio 1 มันเป็นไปไม่ได้ที่จะบอกว่ามีใครคนอื่นที่ทำเหตุการณ์นี้ใน heinous crime ในคดีที่ heinous มาก <coughs> แปลว่าน่าเกลียดน่าชังโหดร้ายขนาดนี้มาก หลักฐาน ได้ พบในระหว่างกันที่พวกเราได้ ค้นหาความจริง เข้าใจแล้ว เอาล่ะ อยากจะให้ ขอคำให้การของ พยานนายหน่อยของนายหน่อยนะ คุณเอ็ดเวิร์ด เรียกพยานคนแรกหน่อย เอาล่ะ อะไรวะ ใช่เรียกพยานที่น่าคุ้นๆนะของ ที่หน้าคุณตาของคุณนายนะจ๊ะนักสืบกำชูไงนี่ขึ้นได้แล้วกำชูอีกแล้ว แล้วกำชูจ๋า นักสืบ มีอะไรก็ว่ามาเลย ครับฉันจะอธิบายเกี่ยวกับแผนที่นี้นะครับ ให้เข้าใจอย่างง่ายๆในคดีนี้ มันสำคัญมากที่จะเข้าใจแผนที่ของสตูดิโอก่อนนะครับ เริ่มต้นด้วยที่นี่คือที่พนักงานอยู่ นักแสดงจะ มาซ้อมฉาก แอคชั่นที่นี่ตอนเช้า ตรงนี้เป็นประตูหน้านะครับ แต่มียามหญิงยามแก่ๆที่จะมาที่ทุกบ่ายเวลาบ่ายโมง แล้วก่อนบ่ายโมงมันจะมีใครเข้ามาได้ป่าวะ ตรงนี้เป็นที่ที่ติดตั้งกล้องวงจรปิดที่ประตูนะครับ เห็นปะ แล้วตรงนี้ก็เป็นที่ที่จะผ่านไปสตูดิโอ และนี่คือ studio 1 นี่เป็นที่ที่เกิดเหตุคดีฆาตกรรมขึ้นนะพบศพของเขา อันนี้วันนี้เกิดคดีฆาตกรรมขึ้น วันที่15 ตุลาคมมีคนแค่3คนที่นั่น ก็คือเหยื่อแจ็คแฮมเมอร์ ผู้ตายแจ็คแฮมเมอร์ ฝ่ายจำเลยวิลพาวเวอร์ และ หญิงสาว ที่เป็นผู้ช่วยผู้กำกับ ทุกคนที่เป็นนอกจากนั้นผู้คนที่เป็น ผู้ผลิต เขาเรียกว่าอะไร เป็น คนทำงานอะไรนั่นแหละคนนั้นอ่ะ เป็นลูกจ้างที่ก็อยู่ที่ โซนของ employee โซนของพนักงานเนี่ยอยู่ในโซนพนักงานจนถึงตอนเที่ยง หลังจากเที่ยงแล้วเหยื่อแจ็คแฮมเมอร์ก็ไปที่ studio 1 ในช่วงเวลานั้นพอดีกับที่ ยามหญิงคนนั้นมาที่ guard station แล้วข้ามเวลา 5 โมงเย็นเลยนะ พวกคนที่พนักงานที่ก็ มาที่ studio 1 เพื่อที่จะซ้อม บท และสุดท้ายก็เลิกซ้อมบทไปเพราะว่าพบศพของแจ็คแฮมเมอร์ และตายของเขาคือ 2 โมงครึ่ง ด้วย หอกของซามูไรที่พบอยู่ข้างๆตัวศพ เป็นอาวุธที่ฆาตกรใช้ นั่นแหละครับแค่นี้แหละ มีใครอยากฟังอีกรอบหนึ่งไหม ฟังอีกรอบหนึ่งไหม ฟังอีกรอบหนึ่งเพื่ออะไร ขอโทษขอฟังอีกรอบหนึ่งได้ไหม รู้ว่านายต้องทำอย่างนี้แน่เพื่อนได้อีกรอบนึงก็ได้ ได้โอเคโอเค อ่ะจัดการเลยนะคุณกำชู โอเค อ๋อเหมือนเดิมใช่ไหม ถ้าไม่มีให้คัดค้านก็ไม่มีผลเลยสำหรับผมนะ สตูดิโอ2คงไม่มีผลเลย ในตอนนี้แต่ผมว่าสตูดิโอ2มีผลมากเลยในตอนหลังจากนี้ แต่คงไม่ใช่เร็วๆนี้เพราะว่าคนมันมีแค่ 3-4 คนเนี่ยตอนนี้ น้อยไป พอละ skip this save กันนะ ฉันคิดว่าฉันพอแล้วฉันจำได้แล้ว ได้อาวุธด้วยโอเคได้ของด้วย โอ้โหมันดู ยุคเก่ามากเลย หอกของซามูไรได้แล้ว ศาลที่เคารพ คดีนี้มันค่อนข้างง่าย ขอถามคำถามหนึ่งได้ไหม คำถามก็คือ ผู้หญิงคนนั้นผู้หญิงยามผู้หญิงคนนั้นน่ะเห็นอะไรที่ guard station เหรอ เข้าใจแล้ว ขอให้ยามผู้หญิงคนนั้นยืนขึ้นมา เปลี่ยนคนเร็วจัง ฮัลโหล เอาล่ะพยานขอชื่อหน่อยครับ เฮ้ย เฮ้ยเป็นหนุ่มหน้าอย่างเงี้ย ตกใจ โอ้คุณหล่อมากเลยค่ะ ฉันเกรงว่าฉันคงจะตื่นเต้นนิดหน่อย อาจจะ ขอชื่อด้วยครับ โอ้ที่รัก ไม่ต้องอายนะเรียกฉันว่าคุณยายก็ได้ โอ้ยกูปวดหัวแต่ละคน ชื่อครับ เหมือนว่า เอ็ดเวิร์ดจะมีปัญหากับการถามชื่อผู้หญิงคนนี้พยานคนนี้นะจ๊ะ เวนดี้กระเป๋าเก่า <laughs> เวนดี้ old bag จ้ะ นี่ฉันว่าแกนมาก็ได้นะหรือว่าจะเรียกฉันเป็นหญิงสาวที่ยังคงเป็นเด็กอยู่เชื่อฉันสิฉันก็เคยเป็นอย่างนั้นฉันเคยเรียกเขาว่าแกตบคัดค้าน <laughs> คัดค้านฉันขอคัดค้านพยานคนนี้พูดมากเกินไป เขียนแค่ กระคันเป็นผล พยานได้โปรดพุทธชาตินี้หน่อยได้ไหมจ๊ะ มันแปลให้ทันทุกทีแหละ แต่ละคน character มันเด่นมากเลยชัดเจนทุกคนอ่ะ เก่งอ่ะเก่งคนสร้างเกมนี้เก่งมากเลย I was just getting <laughs> โอเคดูเลยครับ ดูเลยค่ะ เราเริ่มขอคำให้การได้แล้วนะ Now the witness was stationed at the main gate on the day พยานอยู่ในที่เกิดเหตุเอ้ยใน อยู่ที่ สถานี ของรปภ ที่วันที่เกิดเหตุใช่ไหม ใช่ค่ะ และที่เพื่อที่จะผ่านที่เกิดเหตุเอ้ยที่เพื่อที่ผ่านไปที่จุดที่เกิดคดีฆาตกรรมขึ้นต้องมีใครบางคนผ่านเธอไปด้วยใช่ไหม ก็รู้อยู่แล้วนี่นะนี่จ๊ะที่รักจ๋า อาจจะ เริ่ม ให้การได้เลยจ้ะ She is sure is one hell up นี่มันนรกถุงนรกอะไรเนี่ย คำให้การของพยาน จ้ะมา ในวันที่เกิดคดีฆาตกรรม ฉันไปที่ สถานียามเวลา8 โมงตรง แฮมเมอร์ที่น่าสงสาร ก็ ไปถึงที่นั่นตั้งแต่เช้าแล้ว ฉันก็ some errand to run at morning อะไรคือ errand ฉันมีสักอย่างหนึ่ง errand การเดินทางไปส่งจดหมายหรือธุรกิจจดหมาย ตอนเช้าฉันมีส่งจดหมายสักอย่างหนึ่งอ่ะ อย่างก็ตาม ฉัน ตอนนั้นบ่ายโมงแล้วตอนนี้ฉันถึงสถานี แล้วฉันก็อยู่ที่ main gate ตอนจนกระทั่งถึง5 โมงเย็น แล้วคดีฆาตกรรมเกิดขึ้นตอนบ่าย 2 โมงครึ่งใช่ไหมล่ะ แล้วก็ ฉันเห็นคนคนหนึ่งอ่ะเดินผ่าน ฉันไปตอนบ่าย 2 โมง มันคือ power ชายคนนั้นที่ เดินผ่านฉันไปแล้วก็เข้าไปที่สตูดิโอนั้น เธอเห็น จำเลยใช่ไหมล่ะ เอาล่ะ คัดค้านได้เลยจ้ะคุณ wright ข่าวสารเคารพจ้ะ ค้าน ยังไงดีวะ ต่อ part หน้ากันนะ See you next time ไปละ บ๊ายบาย